โอ้
โอ้
พูดนะ นี่ ให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะ
กุ้งตัวนี้ ฮึบพูดอะ
เป็นกิโลค่ะกิโลกว่าพุ่นแหละ
โล เกินเพิ่มนะมันนี่ไม่ได้เพิ่มนะ โอ้ได้หลายตัว
ไหนของยังเกิด ป๊าดอีโพอีเม
หลายก็เมื่อวานตัวนี้แม่ โอ้
ครึ่งคู่ ใกล้ครึ่ง
ไปมองนะพ่อใหญ่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องนะครับผมมื้อนี้เจอกันในยามเช้าๆด้วยครับผมมื้อนี้หาอยู่หากินที่เก่าครับ นี่ location ทางนี้พี่น้อง ใส่กุ้งด้วยครับมาใส่ตุ่มกุ้งเนาะคราวนี้
จ้า
พี่น้องครับมาใส่อยู่ 2-3 คนอยู่ไปเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะ
จ้า
แต่ที่ผ่านมานี่พ่อใหญ่บ้านโนนนี่เพิ่นใส่ได้ตลอดเด้มื้อนึงเป็นโล2โลเนาะทีนี้เฮาก็เลยว่างพอดีครับผมก็เลยมาลองใส่เบิ่งเนาะใส่กิน แต่มื้อนี้เฮาใส่อยู่2บ่อนนะครับใส่หนองนี้กับหนองในป่าพุ่นแหละเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าพี่น้องว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ ก็สิได้พ่อได้ ไปก่อยวะ
พี่น้องเห็นไผ่กระต่ายว่าเขาปลาหาเห็ดบ่แม่นเด้อค่ะมาใส่กุ้งเด้อพี่น้อง จังเพิ่นจังบ่ตายเนาะ
แม่นครับใส่กระตามันสิบ่ตายนะเพราะเพิ่นสิระบายน้ำออกได้เนาะกระตานะบ่คือใส่หูถัง
จ้า
ป่าพี่น้องครับไปลุ้นกันครับผมสิหมานบ่หมานเนาะถ้ากินป่ะไปลุยกันเลยครับผม กดค้างโลมด้วยนี่ อิหยัง
แม่นผักแวนบ่
มันจะพักแวนแล้วนี่
อุ้ยก็หยอดงาม
พักแวนงาม
สวมบูทได้นี่เนาะ
ถ่วมบูดแล้ว ตะบูดตัวนี้ก็ยังถ่วมตัวนั้นเป็นยังสิบ่ถ่วม
เอ๊ะ
แต่พ่อก็โล่บ่พ่อใหญ่
บ่ถือ
บ่ถือก ซุมื้อคือถือกอยู่
ว่าถือจากต้นน้อยๆ4-5 อันนี่
โอ้แม่นไปเข้าตุ้มเพิ่นผมเบิดบ่ <laughs> เป็นไดเนาะตุ่มเฮาถือกบ่ ไปเข้าตุ่มพ่อใหญ่เนียดเบิดแล้ววะ ตุ่มน้อยตุ่มตลาด ไข่หอยเชอรี่เด้อครับ สีเพิ่นเป็นตาเสียบตาเสียบไข่หอยเชอรี่ก็ได้ ยกเบิ่ง สวด มีอยู่
โอ้หลายได้นี่
โอ้ยพญาเนียดมาเข่าตุ่มผมเบิดกุ้ง
ขึ้นโคกขึ้นโคก
คือโคก้อนยานกระปิงบ่
โอ้ยย่านเนี่ย
โอ้ยก็มีแต่ในน้ำเบิดเลยอยู่นี่
เตรียมบูท
ใส่ตัวนี้บ่คัน
เออ
มาใส่เอาคัน
ใส่บูทยาว
ยาวกระจมคือเก่า โอ้ เออไล่ลงได้ไปใส่ไว้บังเก่าเขานี่ละ
ปาด บุ้งพี่น้อง กุ้งตัวงามๆใสๆ
นี่ลังเดียวก็ได้ก้อยหนึ่งละ ดึงก้นดึงก้นเพิ่น เออ ลังเดียวนี่ผักแพรวนี่ ดึงปึ๊ด เออ
อ่ะ
ฮัลโหล ปูนี่โอ้โหปลาบู
พวกบูปล่อยลงน้ำจ้ะ
ปลาบูสิปล่อยลงน้ำไปปล่อยลองน้ำเช่นเอาก็ได้ตัวนี้ยานน้ำเพิ่นแห้ง เดี๋ยวไปปล่อยน้องน้ำเช่นเอา น่ะลังเดียวกันเด็กกล้วยแล้วนี่ว่าปลาบูหน่อยเดี๋ยวไปปล่อยเถอะปลาบูหน่อย
หลังแหลกเด้อจ้ะพี่น้องหลังแหลกเฮาประมาณเด้อค่ะ ก่อยพ่อก่อยเลยค่ะนี่ ไปคืนเด้อค่ะบัดนี้ก็ ให้บ่เฉิดลงไปยามหลังนั่นค่ะ สจิม
น้ำก็บกทุกมือได้น้ำ
บ่กล้าไปยืนแซเนาะค่ะย่านกระปิ้งพี่น้องเพราะว่าน้ำเพิ่นลึกนำก็เปลี่ยนบูทกันค่ะสจิมสิใส่บูทใหญ่บ่เฉิดใส่บูทสั้น ไปมาลุ้นกันค่ะหลังที่สองเฮาสิหมานบ่เนาะ สิเข้าบ่ คือบ่
เอาแต่บ่หลายปลาบูนี่หลาย
ปลาบู
ปลาบูก็บักหอย
เออ โอ้ได้อยู่นี่ เทกันค่ะ
หอยมันมีบักหอยอยู่นี้น่ะ
โอ้
หอยหน่วยหนึง
หอยเชอรี่สีทองอีกต่างหากโอ้ปลาบู
หอยเชอรี่
ปลาบูสจิมก็สิเอาไปปล่อยอยู่สระหน้าบ้านเด้อค่ะสระใหญ่อยู่หน้าบ้าน
โอ้ย โอ้ก็บักหอย หอยอ้วนเลยนะบ่เต็มพลูเลย
เนาะ
อ้วนหัก ปันโยนลงน้ำ ไป
มาเฉิดย่ามมาแล้วค่ะ หลังที่สาม โอ้ตัวนั้นได้หลายหลังนี้ได้หลายอยู่ตัวนั้นเนาะ โอ้ อะ
กุ้งตัวนั้นมาแต่ไส
หื
โอ้ตัวหนึ่งทางนี้
เอ้ยกุ้งแม่
กุ้งงามเนาะ
ใสดีคัก
ใส่
หลังที่สี่ โอ้ถือดีอยู่ตัวนั้น
หลายก็พญาเนียดอยู่ แต่เชื่อละก่อยเดี๋ยวล้างละก่อยละก่อยหยอดอยู่ดิ
โอ้
โอ้กุ้งตัวนี้ออกไปจ่อย
ปั้นมันก็ ได้หลายไหน
ปาด
เอาบักหอยออกก่อนจะกินต่อหอย
หอย
บ่หูเลียนนี้ดอกบักหอย <laughs> จะไปเก็บ ใช้ของพ่อใหญ่อู้
อืม มันบ่ถือ
กินเบิดบ่
กินบ่หมดแล้ว
ฝากไว้
อ่ะหลังที่หาค่ะ โอ้
หลังนี้คือบ่ปานใด
ได้อยู่นั่น
ถืออยู่ ปลาบูนี่ถือสู้หลัง
ป้าบูหน่อยเพิ่นหลายเนาะ
ก็ถืออยู่เด่นเป็นหลังละก่อยเนี่ยพ่อใหญ่เนาะ
ถือ
ถือหลังละก่อยละก่อยอยู่ดิ
นี่ใส่ไปลึกๆเลยนะ ตักไปตีถึงเลยแหละตึงไปถึงเลย ผมจะแกะเขาใส่
โอ้
หลังนี้บ่มีหอย
พี่น้อง งาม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  โอ้
ปลา
งามคักเนาะ ใส่ไว้คืนเด้อค่ะเหยื่อเพิ่นก็บ่เบิดเนาะพี่น้อง ใส่ไว้คืนใส่ไว้เบิดมือเบิดคืนค่ะมื้อเช้าเฮากะ มายามอีกเนาะเหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อ ข้าวสุกเด้อค่ะผสมน้ำปลาแดกแล้วก็ผสมห้ำข้าวค่ะพี่น้อง ก็บ่ได้ซื้อเด้อค่ะ ปกติเพิ่นก็สิซื้อ หัวอาหาร หมูน้อยเนาะค่ะมาใส่ เพิ่นก็ถือดีคือกันจ้ะพี่น้อง แต่บ่เฉิดเพิ่นเฮ็ดเองค่ะก็คือ ใส่ข้าวสุก ผสมน้ำปลาแดกแล้วก็ผสมห้ำค่ะขยำใส่กันเนาะค่ะ โอ้ หลังนั้นคือได้หลาย อู้พี่น้องมึง หลังนี้ถือหลายค่ะนี่ โอ้ อะ
ส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่
พูดนะ โอ้สะอ่อนกุ้ง
บ้านสาวเจยมีกุ้งกินบ่บุญ มีแต่เห็ดขมบ่ <laughs> สงสัยมีแต่เห็ดขม
ใส่ไว้คืน
กลุ่มเฮาเห็นบ่ โอ้
โอ้ กุ้งใสๆงามๆเลยจ้ะ ถือทุกหลัง
ถ้าน้ำขุ่นๆจังซี่กุ้งงามเด้
แม่น โอ้หลายอยู่พูน อื้อสะอ่อนกุ้ง เบิ่งพี่น้อง งามคัก
เลี้ยงเขาสิเอาเหยื่อมาเติม ลังละก่อยละก่อย
หลังละก้อย
ลังละก่อย
โอ้ งามคักเนาะ
อืม
ปลาบูหน่อยก็หลายจ้ะ
ตโต
ยืนแซ่โดนบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องสะจิ้มยานกับปิ้ง ต้องย่าง <laughs> ย่างกลับไปกลับมาสิ อ้าวยก มา มานบ่
อยู่แล้ว บ่มีว่าสิบ่ถือ้
โอ
ใส่ละ
พอ
มีอยู่คนเดียว
มานทุกหลัง กุ้งตัวใสตัวงาม โอ้ย
สุดยอด
เป็นโลกลัวแล้วได้นี่
โลแล้ว ถ้าบ่หอยออก2 โลแล้ว
<laughs> พ่อใหญ่เกะอีสานบ้านโนนค่ะพี่น้อง ช่องอีสานบ้านโนน เพิ่นใส่ซุมือถือซุมือค่ะ ได้หลายซุมือ
นั่นคือมาใส่ใกล้กันเถอะ
<laughs> ให้ใส่ไก่แน่คนหมานแหม
แข่งกันบ่
<laughs>
เจ็ดหลังอยู่หั่น
นี่หลังสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวไปย่ำอีกหนองใหม่เนาะค่ะ อีกหนองใหม่เขาใส่ไว้จักหลังก็
เจ็ดหลัง
เจ็ดหลัง
ก็คือมันตุ้มน้อย
ตุ้มน้อยอยู่พุ่น
โอ้
โอ้แถวนี้กุ้งหลายตัวสิใหญ่ตุ้มเอาไว้ทางนี้ดอก
เบิ่งพี่น้อง งามงาม
ตุ้มมันขึ้นกุ้งมันมาทางนี้เบิดบ่
หมานคัก
โอ้ดึกลายเด้อ
สิได้ใหญ่ตุ่มมาทางพี่แล้วพออย่างเนี้ย
ก้อยกลัว
ก้อยกลัว
ปาดมึงพี่น้องมึง นี่ ให้เบิ่งไกลๆเลยค่ะ
กุ้งร่วน
เท
ตุ้มน้อยสมัยนี้เอาผสมแซมกัน
นี่เบิ่งนะ ฮึบพูดอะ
เอ้ย <laughs> งามเฮียง
เดี๋ยวไปเจอกันอีกน้องต่อไป
ถึงหลายที่เท่มวนได้
เท่มวนแล้ว
เพิ่มนะ
มันนี่ไม่ได้เพิ่มนะ
โอ้ได้หลายตัว
ไหนว่าไงเก๋ ป๊าดอีโพอีเม
หลายก็หมู่บ้านตัวนี้แม่
โธ่
ครึ่งคู่ ใกล้ครึ่งคู่
มันงามเนาะ
งามอีหลี
สุด
ได้จังหมานแห่งสิ
มานคักคนมานเนาะเราเรียนวิชามาตัว
เหยื่อสูตรหยังนี่
สุดเด็ด
สูตรเด็ด
สุดเด็ด จักหลังพ่อใหญ่
มาเบิ่งนี่ นี่ก็ได้บ่แม่นน้อยเนาะนี่ก้อยจังได๋สิหมด
บ่น้อยนะ บ่เบิดแล้ว
ป๊าด
กินจังได๋
ก้อยกินเครื่องบ้านเบิดแล้วนี่
พี่น้อง 2 โลพุ่นว่าเนาะพ่อใหญ่
2 โลบ่อยู่เมื่อวานได้จักโลพ่อใหญ่
พออีเมอุ้ย
จักบ่เคยได้สั่งก็มีแต่ใส่ถุง
งามแฮง
สุด
งามค่ะ
กุ้งเฮาพี่น้องเดี๋ยวไปรุ่นอีกน้องนึงเนาะ ว่าสิคือบ่ถ้าบ่คือเฮาก็ย้ายมาพี่เบิด
ใหญ่ใส่
เนาะ
ยำ น้องใหม่ โอ้ยางขึ้นฟังน้องสาวหาบหาบ
ดูหันตัวนี้ง่ายแท้
เอาปลาบูไปปล่อยสระนะพ่อใหญ่
อืม
กุ้ง
ปนเนาะเนื้อหลายได้ปลาบู
พ่อใหญ่แกมาวางนี่เบิ้ง
อยากได้ปลาบูบ่
เอามาเอามา
เขาตะเกียบปลาบู
เอาไปปล่อยหน่อย
พ่อใหญ่เก๋ ใกล้เคืองขู่
เรามีคาถาพ่อใหญ่เก๋
คาถาดี
เรามีคาถาหากิน
ตาหยัง สูตรเด็ด
สุดเหงื่อสุดเด็ดเฮ็ด
เนี่ยน้องนี่กุ้งหลายแห้งอีหลีเพราะว่าใส่หลายมือก็ยังได้อยู่
เกะเอาไปหน่อยบ่
เอาไปลายมือแล้ว
ตะเกียบไปหลายแล้ว
ครึ่งเดือนแล้ว
เดี๋ยวไป อีกน้องหนึ่งนะครับข้างใน ตอนนั้นเป็นตุ่มแบบไอ้ตุ่มเขียวๆเห็นไหม ตุ่มไม้ไผ่
น้องกลางปลาเนาะค่ะ
เจ็ดหลังครับไปใส่อยู่หันเจ็ดหลังถ้าเบิ่งเขาสิเป็นได ถ้าเข้าไปใส่แล้วมันบ่เคยถือไอ้ลองเบิ่งเนาะ ตะเกียแล้วว่าเราไปใส่มันบ่ถือ
<laughs> ลองเบิ่งค่ะว่า
ลองเบิ่งถ้าบ่ถือเฮาก็จะย้ายออกมาเนาะ
สิถือบ่ เหยื่อเฮาสิเป็นเหยื่อเด็ดบ่อ้าว ไปพี่น้องไปลุ้นนำกันค่ะ ถึงหนองแล้วเด้อค่ะ หนองนี่ก็เป็นหนองกลางป่าเด้อพี่น้อง มาลุ้นมากันค่ะว่า สิหมานบ่เนาะหนองนี่คันบ่หมานก็สิย้ายค่ะย้ายไปใส่หนองแหลกเนาะค่ะ เป็นจะได้มิดซีรี
มีกุ้งอยู่2 ตัว3 ตัว
แสดงว่าน้องนี่บ่มีกุ้ง
จะได้ย้ายไปนองพุ่นแล้วครับ บ่ถือ
ย้ายเฮา
ย้ายทันที
เป็นจะได้ บ่คือ
บ่มีกุ้งพอโต
<laughs> โอ้ยเสียดาย
ได้เวลาเนาะ
คันใส่อยู่พุ่นสิได้อย่างหลายเลยได้นี่
ลองเบิ่ง เราต้องลองเบิ่งแล้วบ่ลองบ่รู้ จะได้หายสงสัย
สรุปน้องนี้บ่ถือเด้อค่ะพี่น้องบ่มีกุ้ง บ่เชื่อกะย่างกูแล้วค่ะ เฮาก็สิไปใส่หนองแหลกเนาะค่ะหนองที่เฮาถือกุ้งหลายๆนะคะ เอาไปใส่อยู่ปุ่นเบิดเลยจ้ะ
ไปไว้พูดก่อนปะ
เอาไปใส่ไว้เลยเนาะ
บ่ถือ บ่ถือเด้อพี่น้องถือน้อยๆ ก็ถือว่าบ่ถือแล้วซ้ำนี่ ก็ลองเบิ่งเนาะถ้าเราบ่ลองเราก็บ่รู้
จ้ะหาเพิ่นมีหลายเนาะน้องนี่คันบ่มีเฮาก็บ่ใส่
ถ้าเพิ่นมีหลาย อุ้ยบ่ใส่
บ่มาใส่อีกค่ะ
นี่ เดี๋ยวสิไปใส่ไว้หนองพุ่น
เปลี่ยนไม้
เปลี่ยนไม้
ป่ะ
กลับบ้านกุ้งงาม
กลับบ้านกันค่ะ มื้อนี้ก็หมานแห้งอยู่ค่ะพี่น้อง
ผู้ใดนิยมกุ้งเต้นเนาะนี่โอ้ยจะโตงามพี่น้อง
เบิ่ง
น้ำขุ่นๆเนาะโตกุ้งมันสิงามนี่ถ้าน้ำขุ่นๆพี่น้องนี่โตกุ้งงามแฮง ถ้าน้ำใสๆโตกุ้งมันสิดำเนาะ
แม่นค่ะให้เศร้าให้พี่น้องเบิ่งมึง
นี่น้ำขุ่นๆ
เป็นกิโลค่ะกิโลกว่าพุ่นแหละ
โล เกินๆงาม กุ้งฝอย
งามคักเนาะ คันเอา คันใส่น้องเดียวกันเบิดนี่ได้หลาย
ถ้าสมมุติได้หลาย <laughs> มื้ออื่นแต่ว่าถ้ารุ่นมื้อเนาะสิเป็นจังไดพี่น้อง
เจ็ดหลัง จ้าสิเอาไปโฮมกันเลยบัด
เดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวกลับไปบ้านก่อนจังสิอันนี้เป็นทีมไว้น้องแต่บ่ทันใส่ดอกทีมไว้น้องก่อนจะกลับไปบ้านสิออกมาใส่ที่หลัง
เอาเหยื่อมาพร้อม
เอาเหยื่อมาผอมมาใส่เหยื่อมาเติมเหยื่อบ่ได้เติมเหยื่อใหม่
จ้า
ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับผมสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ
สวัสดีค่ะ